หลังจากคลิปเรื่องราวของน้องฟ้าใสนะครับเด็กหญิงที่สู้นะครับเก็บขยะเพื่อนำเงินไปเลี้ยงครอบครัวนะครับจนกลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลนะครับล่าสุดนะครับสไปร์ SPD เนี่ยเจ้าของเรื่องราวและผู้โพสต์นะครับก็ได้ออกมาอัปเดตเรื่องราวนี้ด้วยครับโดยสไปร์ได้เผยว่าขณะนี้เนี่ยได้คุยกับคุณแม่ของน้องฟ้าใสเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อหาแนวทาง support และดูแลน้องอย่างจริงจังโดยเขาและเอิงเนี่ยได้ร่วมวางแผนและปรึกษากันมาตั้งแต่แรกที่จะให้น้องเนี่ยได้รับโอกาสที่ดีๆและนอกจากนี้นะครับสไปร์เนี่ยยังได้โทรพูดคุยกับน้องฟ้าใสอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อถามไถ่ความรู้สึกนะครับหลังคลิปเนี่ยเผยแพร่ออกไปซึ่งน้องเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาด้วยเสียงใสนะครับพร้อมกล่าวว่าขอบคุณทุกกำลังใจมากๆและดีใจมากๆเลยค่ะและสไปร์ยังได้บอกอีกว่าเรื่องราวของน้องฟ้าใสเนี่ยยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายและสะท้อนให้เห็นพลังถึงน้ำใจในสังคมได้แบบอบอุ่นเอาละครับงานนี้ก็ต้องมาดูว่าน้องฟ้าใสเนี่ยจะมีชีวิตดีขึ้นหรือไม่ก็ต้องมาติดตามกันนะครับเพราะน้องเนี่ยเป็นคนที่น่าสงสารมากเลยนะครับครั้งแรกที่เห็นคลิปเนี่ยมันมีเหตุผลว่าน้องไม่มีเพื่อนนะครับเพราะเพื่อนเนี่ยรู้ว่าน้องเป็นคนเก็บขยะก็เลยไม่อยากเป็นเพื่อนด้วยมันเศร้าใจมากเลยนะครับตรงนี้แต่ดีแล้วครับที่ตอนนี้เนี่ยมีน้องสไปซ์เนี่ยเข้าไปช่วยและเป็นกำลังใจเราหวังแน่นอนครับว่าน้องเนี่ยต้องมีชีวิตและมีโอกาสดีแน่นอนยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องสไปซ์ช่วยน้องด้วยนะครับมาต่อกันที่หนึ่งข่าวนะครับเมื่อวานเนี่ยลิซ่าblackpinkนะครับได้ปรากฏตัวในงาน Met Gala สองพันยี่สิบห้า นะครับและสร้างความฮือฮามากนะครับในชุด bodysuit one-piece ชุดลูกไม้สีดำนะครับของหลุยส์วิตตองจนติดหนึ่งในสิบห้านะครับคนดังที่แต่งตัวดีที่สุดในงาน Met Gala สองพันยี่สิบห้า นะครับท่ามกลางคนดังทั่วโลกล่าสุดนะครับจ๊ะนงผณีเนี่ยก็ไม่พลาดนะครับแปลงโฉม cover ลุคลิซ่านะครับแบบเป๊ะตั้งแต่หัวจดเท้าแล้วก็ยังมีความเซ็กซี่นะครับถึงขั้นแหวกอกจ๊ะก็ยังได้ลงแคปชั่นอีกด้วยว่าถึงไม่สวยเท่าลิซ่าแต่ก็ทำให้เธอหลงแทบบ้าได้นะแฮชแท็กจ๊ะนงผณีและลิจ๊ะงานนี้ก็ถือว่าไวมากนะครับแล้วก็ไม่ธรรมดามากนะครับเหมือนมากทรงผมเสื้อผ้าความเซ็กซี่โอ้โหสุดยอดเลยจ๊ะตัวแม่เธอนี่ perfect ที่สุด